ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการใช้ inner join หรือการเลือกข้อมูลจากหลายตารางนะคะ การใช้ inner join เป็นการเลือกข้อมูลจากตารางใดตารางหนึ่ง มาเพื่อนำข้อมูลไปรวมกับตารางอื่นที่มีข้อมูลเกี่ยวข้องกันนะคะ รูปแบบการใช้ inner join ก็คือ select ตามด้วยชื่อตาราง dot ด้วยชื่อคอลัมน์นะคะ จะมีกี่ตารางก็ได้นะคะ หรือว่าจะมีกี่คอลัมน์ก็ได้แล้วแต่เราให้เรา dot ต่อต่อกันเข้าไปนะคะ แล้วก็ from ตามด้วยชื่อตารางนะคะ inner join ชื่อตารางอีกตารางหนึ่งนะคะ จะต่างกันตรงนี้เป็นหมายความว่าให้มันเชื่อมกันนะคะ โดยที่ก็คือชื่อตารางนี้กับชื่อตารางนี้ให้เชื่อมกันโดยคำนี้ dot ด้วยชื่อที่คอลัมน์ที่มีความสัมพันธ์กันนะคะ กับอีกตารางหนึ่งให้มีชื่อความสัมพันธ์ที่เหมือนเหมือนกัน ความสัมพันธ์กันนะคะ ก็คือง่ายๆ ถ้าเป็นให้เราจับตารางที่มีข้อมูลเหมือนกันนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างจะทำการ inner join กับตาราง Red Partner กับ Sale Order นะคะ ก็คือเราก็เปิดตาราง Sale Order ขึ้นมานะคะ แล้วก็ตาราง Red Partner นะคะ อันนี้ก็จะ อันนี้ขอโทษค่ะ เปิดผิดตารางนะคะ Red Partner ก็จะเห็นว่าในตารางนะคะ จะมีข้อมูลตารางที่เหมือนกันก็คือคอลัมน์ที่ชื่อว่า ขอโทษค่ะ จะมีคอลัมน์ที่เหมือนกันก็คือคอลัมน์ที่ชื่อว่า ไอ ดี อันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นตัวเชื่อมกัน รูปแบบการเขียนนะคะ คือให้เราเลือกว่าตารางนี้เราต้องการเอาคอลัมน์ใดบ้างออกมาแสดงนะคะ อย่างในตาราง Partner นะคะ จะเอาข้อมูลของคอลัมน์ ไอ ดี Name ออกมาแสดงนะคะ ส่วนของตาราง Sale Order อันนี้นะคะ ก็จะเอา ไอ ดี แล้วก็ Amount Untext อันนี้นะคะ Amount Untext อันนี้นะคะ ขอโทษค่ะ Amount Untext อันนี้ แล้วก็ Amount Total แล้วก็ตามด้วย Name นะคะ ก็มาทำการกดปุ่ม เอส คิว แอล นะคะ พิมพ์คำสั่งเข้าไปนะคะว่า select ตามด้วยชื่อตารางก็คือตารางแรกเราจะโชว์ข้อมูลอะไรก่อนใช่ไหมคะ ก็เอาตารางนั้นขึ้นมาก็คือ res partner dot ด้วยคอลัมน์แรกที่เราจะโชว์ก็คือ ไอ ดี นะคะ ต่อไปก็จะเป็นคอลัมน์ที่สองของตาราง res partner จะเป็นคอลัมน์อะไรก็ได้ อันนี้จะเป็นคอลัมน์ name นะคะ ก็คือ res partner dot ด้วยคอลัมน์ name ต่อไปก็จะเป็นตาราง sale order นะคะ dot ด้วยคอลัมน์แรกที่เราต้องการก็คือ ไอ ดี แล้วก็ sale order dot ด้วยตารางที่เราจะเอาออกมาโชว์อีกนะคะ คือตารางคอลัมน์ name ต่อไปก็จะเป็น sale order dot ด้วยตาราง amount untax untax นะคะ ต่อไปก็เป็นตาราง sale order dot ด้วยชื่อคอลัมน์ amount total นะคะ From อันนี้ก็จะเป็นชื่อตารางนะคะ คือ res partner inner join ตาราง sale order นะคะ on res partner ไอ ดี ก็คือตารางที่มีความสัมพันธ์กันนะคะ เท่ากับอีกตารางหนึ่งที่มีความสัมพันธ์กัน ก็จะเป็น res partner ไอ ดี กับ sale order ไอ ดี นะคะ ใส่เครื่องหมาย semicolon ค่ะ ทำการ query นะคะ ก็จะได้ข้อมูลของตาราง res partner ไอ ดี ก็คืออันนี้นะคะ res partner name sale order ไอ ดี sale order name sale order amount untax sale order amount total นะคะ โดยที่จะสังเกตว่าข้อมูลจะมีแค่ หก record ใช่ไหมคะ แต่ในตาราง Red Partner อันนี้จะมีข้อมูลอยู่เยอะมาก ข้อมูลของ Sale Order จะมีแค่นี้ โดยจะสังเกตว่า เขาจะดึงแค่ ไอ ดี ที่เหมือนกันออกมาแสดงนะคะ ก็คือ ไอ ดี หนึ่ง ไอ ดี สอง จาก Sale Order มีแต่ Red Partner ไม่มีก็จะไม่แสดงนะคะ แล้วก็ ไอ ดี สาม มีเหมือนกันก็แสดง สี่ เหมือน ห้า หก เจ็ด แปด แค่นี้นะคะ ก็จะได้แค่ หก Record อันนี้เข้าไปแสดงค่ะ อันนี้ก็จะจบในเรื่องของการใช้ inner join หรือการเลือกข้อมูลจากหลายตารางแล้วนะคะ